บีบีวันนี้เราจะไปไหนกันเนาะไปต่อไหนเนี่ย
วันนี้ก็จะ ไป เกาะช้างนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถ ไปที่ท่าเรือเพอร์รี่เกาะช้างนะครับ ที่อ่าวธรรมชาติ เกาะช้างก็ ครั้งที่สามที่เรามากันนะครับ ก็จะไปพักที่โรงแรมสเปซ เกาะช้างนะครับ
As the miles unwind, leave the weight of the world behind.
สวัสดีครับ
เป็น970กี่คนคะ
สองท่านครับ
280 บาท
280 บาทนะครับ
จะ
280 บาท นี้ก็มาถึงแล้ว ท่าเรือนะครับ ซื้อตั๋ว ขึ้นเรือเพอร์รี่ไปเกาะช้างนะครับ เลย
Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Every mile a story untold. Every turn a treasure of gold. Let the rhythm of the tire sing. Life is better with the open
นี่ก็มา ถึงแล้วนะครับกำลังขับรถ เพื่อไปยังที่พักของเรานะครับ
Ride the wind, let it take you
ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นไปฝั่งชนบทนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งที่เจริญแล้วนะครับ เราจะไปฝั่งขวากันนะครับ
World behind. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind.
ที่บอกก็ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าสเปซเกาะช้าง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เข้ามาทำการเช็คอินก่อน
ถูกต้องค่ะ
ที่สเปซก็จะมีสวนน้ำสำหรับให้เด็กเล่นนะครับ ซึ่งดีมากๆครับเหมาะสำหรับ กลุ่มครอบครัวนะครับ นี้เรากำลัง เดินทางไป ห้องพักกันนะครับ โดยมีพี่เบลนำพาไปครับ
ตามมาเลยค่ะ
นี่เลยครับมาถึงห้องนอนแล้ว safety box นะครับ และตู้ไม้แขวนเสื้อนะครับ แล้วก็ห้องน้ำในตัวในนี้นะครับ แล้วก็ห้องนอนเราจองเป็นเตียง twin นะครับ ที่ ถึงแล้วครับ Splash Koh Chang ครับ ยังไงวันนี้ผมขอพักผ่อนครับเพลียมากเดินทางมาไกลนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่